สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายการชำกิ่งดอกรักครับ ที่อยู่ตรงหน้าของผมตอนนี้ก็คือดอกรัก เป็นดอกรักซ้อนนะครับ ย้ำว่าเป็นดอกรักซ้อน ก็จะมีทั้งสีม่วงและสีขาว ฝั่งนี้ครับ เป็นดอกรักซ้อนสีม่วง ฝั่งนี้จะเป็นกิ่งดอกรักซ้อนสีขาว โดยวัสดุในการชำเนี่ยผมก็ได้เอาขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้สองคืนนะเพื่อให้สารไทนินเขาออกไป เดี๋ยวเรามาเริ่มชำกันให้ดูเลยนะครับถุงที่ใช้ก็เป็นถุงไซส์เล็กๆนะนี่ครับไซส์เล็กๆพอเขาแตกรากแล้วเราถึงจะเอาจากถุงนี้ไปลงกับที่เราจะปลูกต่อไป ไปลงกระถางหรือว่าลงดินต่อไป ในขั้นต้นนะครับ แล้วก็บีบน้ำออกครับ เราไปใส่กับน้ำเปล่าอีกทีนึงนะใส่ในถุง ถุงอันนี้ก็ประมาณสองกำมือครับสองกำมือขุยมะพร้าวแค่นี้ครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร หลังจากนั้นเราก็จะเอากิ่งของดอกรักเนี่ยกิ่งที่เราตัดไว้แล้วเนี่ยชำลงไปเลยครับ อยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็รัดเลยครับ ใช้หนังยางนี่รัดรัดได้เลย นี่คือเสร็จในการชำกิ่งดอกรักซ้อนขุยมะพร้าวเขาจะมีสารไทนิน ก็จะทำให้พืชนั้นชะงักการเจริญเติบโต เราจำเป็นต้องเอาออกก่อนครับเอาแค่ให้สารไทนินเขาออกก่อน แล้วค่อยมาชำลืมบอกไปครับในการที่เราจะชำกิ่งดอกรักจะให้เขาแตกรากได้ดีให้เขาแตกรากออกได้ดีก็คือตัดกิ่งเขาไว้อย่างนี้ แล้วทิ้งไว้สักหนึ่งคืนให้ยางเขาออกออกก่อน เขาถึงจะแตกรากได้ดี ต้นดอกรักซ้อนนี่ก็ถือว่าเป็น ต้นไม้ มงคลหายากอีกชนิดหนึ่งครับ หายาก บางคน เกิดมาชีวิตหนึ่งก็ยัง ไม่เคยเห็น กับตาตัวเองจริงๆเลยครับว่าดอกรักซ้อนที่จริงแล้วมันเป็นยังไง ถือว่าเป็นต้นไม้ที่หายาก พบเจอได้น้อยครับ แต่ดอกรักทั่วไปหรือดอกรักลาเนี่ย ก็จะที่อยู่ตาม รั้วบ้านริมทางอะไรประมาณนี้ก็จะเยอะหน่อย แต่ดอกรักซ้อนนี้ ก็จะหายาก นี่ครับผมจะให้ดูชัดๆครับ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยครับเราใช้หนังยางมัดเขาแค่นี้พอ ครับ แล้วเราก็เอาไปไว้ในร่ม รอประมาณสัก สัปดาห์หรือสองสัปดาห์ เขาก็จะแตกรากออกมาให้เราเห็นรากเขา เราก็จะเห็นผ่านรูหรือว่าถ้าอยากเห็นก็แกะดูได้ครับ ไม่เป็นไรนี่ก็คือกิ่งชำ ของดอกรักซ้อน ที่ผมได้ชำไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ได้ทำไปเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ได้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้หลายกิ่งพอสมควร เราค่อยมาดูกันว่า รากเขาจะติด ทุก กิ่งไหม อ่า รากเขาจะเดินดีไหม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับสวัสดีครับ